ไม่มีที่ตั้งเลย ซาดาม ถือไว้แบบนี้เหรอ วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที ผมยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ ตอนนี้ก็กำลังรอเวลานะคะ
ชื่ออะไรนะคะผู้รู้
รู้คุอะไรหรือเปล่า
ผู้รู้คาเฟ่อ่า
อันนี้ลงไหน อ้าวอย่าเพิ่งพูด อย่าเพิ่งพูด
อ๋อโอเค อะไรเหรอ
ใช่
อ๋อโอเค
ไลฟ์เล่นลองดู ทำไมไม่เห็น ไม่ไม่เห็นมีอะไรเลย มัน คือไม่ได้ไลฟ์นานจนกระทั่ง จนกระทั่งมันไม่มีอะไรเลย จริงๆเหรอ
ไม่ YouTube เหรอ
อืม ไม่ไม่มีอะไรเลย
ฉันเคยเป็นครั้งหนึ่ง
หรอ
เออฉันได้ออกแล้วออนใหม่
หรอ
อืม
อ๋อ มีคนมาเม้นแล้ว
เออ
ไลฟ์ได้อยู่ คือไม่ได้เข้ามานานจนไม่รู้ว่าตอนนี้มันเป็นยังไงแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนที่หมายถึงสามคน <laughs> อืม ไม่มีที่วางโทรศัพท์เลยอะ สวัสดีนะคะ วางโทรศัพท์ยังไงดี โอ้ น่ารักที่สุด ยังไม่ที่สุดค่ะ ยังน่ารักได้อีก ตอนนี้รอเวลาไปทานข้าวเย็น อ๋อ เดี๋ยวต้องทำผมก่อน โอ๊ย เมื่อกี้เพิ่งแบบทำผมเสร็จ สบายดี สบายดีค่ะคุณเจ เจไอ สบายดี เดี๋ยวเดือนตุลา การจะต้องไปลาวอีกครั้ง ไม่ใช่เดือนตุลาสิ เดือนสิงหา การจะต้องไปลาวนะคะ นี่เราก็จะแบบ แบบผมมาแบบนี้ เพราะว่าวันนี้ต้องไปทานข้าวเย็นข้างนอก วันนี้การอยู่ต่างจังหวัดนะคะ อืม เราจะออกไปกี่โมงนะ
หกอะฮะ
ฮะ
ห้าหรือหก
ห้ายังหิวมากเลยตอนนี้ เมื่อกี้ก็ไปร้านชาเขียวมานะคะ สวัสดีค่ะคุณธวัชชัย สวัสดีค่ะคุณชีเกตการอะไร นี่ เดี๋ยวจะต้องเลือกชุดออกไปทานข้าวเย็น เพราะว่าออกไปทานข้าวเย็น
อ๋อไม่เก่งไม่เก่งกลับมาทำงานวันไหนนะเนี่ย
วันที่ยี่สิบเก้า
โอ้
อืมการรู้สึกว่าไม่ได้มาไลฟ์นานเลย จริงๆก็ไลฟ์แค่สองสามครั้งแล้วแหละตั้งแต่เปิดช่องมาเสาร์อาทิตย์นี้ทุกคนเป็นไงบ้างคะ ทุกคนทำอะไรกันบ้าง อุ้ย อืม ได้ยัง โอเคยัง วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่แบบว่า ฝนตก ฝนตกเราก็เลยแบบยังไปไหนไม่ได้ เราก็เลยต้องแบบนอนอยู่ที่ห้องนะคะ แต่ตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วแหละ แต่รอแค่เวลาแบบออกไปทานข้าวเย็น สวัสดีค่ะคุณ เอ็ม เอ็น เอฟ เอฟ ตั้งชื่อยากจังเลย สวยราคา คนเรารักกันได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ คนเรารักกันได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ เออ มีใครได้ดูมวยหรือเปล่าวันนี้ ทุกคนคิดว่าแบบมวยเป็นยังไงบ้าง ระหว่างตะวันฉายกับพี่โจณัฐวุฒิ จริงๆโจณัฐวุฒิเป็นพี่เหรอวะพี่ เป็นน้องสิเนาะ
น้อง อุ้ยกล้าพูดเลย
น้องตะวันฉายและน้องโจณัฐวุฒินะคะ
สาวสี่สาวสี่
ทุกคนคิดว่าเป็นไงบ้าง ตะวันฉายกับโจ ดูแบบดูค้านสายตาไหม เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าค้านสายตานะคะ แต่ก็จะมีแบบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือที่ยังบอกว่ายกหนึ่งยกสอง เอ่อ ตะวันฉายทำคะแนนได้ดี ยกสาม ยกสี่นี้โจเริ่มมา ยกห้าโจเริ่มถอยอะไรอย่างเงี้ย เออ ทุกคนแบบคิดว่ายังไงบ้าง ลูกรักครับ <laughs> เนอะ ลูกรัก แต่มันรอบนี้รู้สึกว่ามันค้านสายตาไปหน่อยอะ ถึง ถึงจะเป็นลูกรักก็ช่างเถอะ แต่มันก็แบบบางครั้งมันก็ดูแบบ เฮ้ย ได้หรอ อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ ตะวันฉายก็ไม่ได้ผิดอะเนาะ อืม คนไปโห่ตะวันฉายก็ ก็รู้สึกแบบว่า เออ ตะวันฉายก็ไม่ได้ผิดอะไร อืม อืม ทุกคนจะเห็นแบบเงาอะไรตะคุ่มอยู่ด้านหลังนะคะ
คนค่ะ ใช่ไหมคะ
นี่เป็นเปลี่ยนเป็นชุดไหนดีเนี่ย เปิดแอร์ยังร้อนอ่ะตอนเนี้ย
มันอ้าวไอ้อ้าวฝนไง
ตอนนี้ก็อากาศคือช่วงนี้ก็ไปเที่ยวไหนก็ไม่ค่อยสนุกเลยอะเพราะว่าฝนตกเนี่ยฝนตกไปรอบนึงตอนที่แบบลงจากรถใช่ไหมฝนก็ตกพอฝนตกอะผมก็เปียกเพิ่งได้มาทำผมใหม่เมื่อกี้ทำผมแบบเสร็จเมื่อกี้เองแล้วเดี๋ยวจะแบบออกไปทานข้าวแล้วก็ออกไปชิลข้างนอกค่ะนี่ก็แบบไลฟ์รอพี่สาวแต่งตัวพี่สาวเมื่อกี้พี่สาวนอนอยู่บนเตียงแล้วพี่สาวก็เข้าห้องน้ำไปแต่งตัวนะคะรู้สึกหิวข้าวมากเลยเดี๋ยวตอนเย็นก็คิดว่าจะออกไปทานเอ่อเป็นอาหารเวียดนามค่ะเพราะที่นี่จะดังเรื่องอาหารเวียดนามไม่มีใครดูมวยกันเลยเหรอจริงๆอ่ะการต้องเปลี่ยนชุดแล้วการยังไม่ไม่ได้หาชุดเลยทุกคนทำอะไรกันบ้างอ่ะเสาร์อาทิตย์นี่ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยมาไลฟ์หาเพื่อนหาเพื่อนคุยวิธีการหาเพื่อนที่ง่ายที่สุดก็คือการเปิดไลฟ์ค่ะแต่วันนี้ก็เหมือนแบบไม่ค่อยมีใครแบบว่าพิมพ์อะไรมาเลยนะร้อนรีโมทแอร์อยู่ไหนหารีโมทแอร์โอ้ยมีหน้าเหรอร้อนยี่สิบเจ็ดใครตั้งไว้ก็ไม่รู้
โรงแรมปะ
ยี่สิบเจ็ดองศามีหน้าแบบความรู้สึกแบบร้อนรุ่มรุ่มรุ่มมันอยู่นั่นเองจ้าค่ะทุกคนอยู่ไหนครับไม่บอกไม่บอกหรอกวันนี้ก็เป็นทรงผมเดิมนะคะที่เรียกว่าทรงผมต้นมะพร้าวมันดูแบบน่ารักไม่รู้น่ารักจริงหรือเปล่าแต่คิดไปเองแล้วว่าแบบมันน่ารักอย่าพูดอย่างนี้นะไม่ดีใครอยู่ข้างหลังไม่ดีอย่าพูดแบบนี้นะสวัสดีค่ะคุณทีโฟน จริงๆอ่ะเรื่องพวกเนี้ย ก้อนก็ไม่ เขาไม่เข้าใจ คนแบบว่า คนที่ชอบแบบ อะไรเขาเรียกว่า ทั้งๆที่รู้ว่าผู้หญิงเขาไม่ได้ชอบสรรพนามอย่างเงี้ยแต่ก็พยายามจะแบบยัดเยียดคำว่าป้าคำว่าอะไรอย่างเงี้ยให้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าความคิดของเขาอะแบบคิดยังไงทำไมต้องพยายามยัดเยียดคำพวกนี้ให้ด้วย อ่าอย่างเช่นคำว่าป้าหรือว่าคำว่าอ้วนอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องพยายามกดคนอื่นให้ดูแบบดูแย่ดูต่ำลงเพื่อที่ตัวเองจะได้สบายใจเหรอคะหรือว่ายังไง ซึ่งการกระทำแบบเนี้ยมันไม่ค่อยน่ารักเลยอะ มันเป็นมุกแต่ความแต่ความคิดผู้หญิงอะมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่มุกนะมันคือ มันไม่น่ารักอะเออถ้าสมมติแบบเลี่ยงได้ก็คือเลี่ยงคือก้านแบบโดนเยอะมากพวกคำพวกเนี้ยแล้วหลังๆจะชอบออกไปแนวแบบเอามันเป็นมุกครับแซวเล่นครับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทุกคนก็รู้ว่าผู้หญิงทุกคนไม่ได้ชอบแบบให้ตัวเองแบบดูแก่ดูอะไรแบบเนี้ยเออแล้วแบบมาเรียกป้าป้าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่น่ารักอะค่ะถ้าอยากจะเล่นมุกก็แบบแนะนำให้แบบเล่นมุกอย่างอื่นมันมันน่ารักกว่าอะไรอย่างเงี้ยอืม คำว่าเบบีชอบไหม โอ้ยเรียกลงเหรอเอาจริงๆ หน้าแบบเนี้ยแล้วแบบเอ้ยเบบีครับอะไรอย่างเงี้ยมันได้เหรอเออ ถามว่ามีคนเรียกชอบไหมก็ก็ก็น่ารักดีค่ะมันก็คงน่ารักกว่าคำว่าป้าเนาะ อ่ะสวัสดีครับคนสวยน่ารักอันนี้เหมือนประชด <laughs> เป็นคนที่แบบดูแบบเอาใจยากไหมจริงๆอ่ะเมื่อกี้ไปแบบทานร้านร้านกาแฟมามาร้านกาแฟมาใช่ไหมทำเอาเจ้าของร้านปวดหัวเลยอะ เพราะแบบ อะไรก็ไม่ ไม่เอามัทฉะใส่ไม่กินมัทฉะใส่ นม แล้วมัทฉะมะพร้าวก็กินมาแล้วแล้วก็ไม่ชอบเปรี้ยวเจ้าของร้านก็แบบ นั่งคิดอยู่ตั้งนานว่าจะทำเมนูอะไรให้ดีเพราะเพราะอะไรก็มีแต่ไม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 ่สักอย่างจนเหมือนแบบเป็นคนเรื่องมากคนหนึ่งอะแต่เราไม่ได้เรื่องมากนะก็ก็แค่ หาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตนะคะ ช่างมันเถอะที่รักหยอกหยอกหยอกใครเลือกป้าตบปากตามอายุ เฮ้ย มีมีเยอะ อย่างคอมเมนต์อย่างเงี้ยก็มีเยอะจริงๆอ่ะทุกคนจะเห็นนะว่าช่วงเนี้ยก้านไม่ค่อยเอ่อเข้ามาตอบคอมเมนต์คอมเมนต์เลยทั้งๆที่แต่ก่อนเนี่ยตอบคอมเมนต์ค่อนข้างที่จะเยอะใช่ไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงที่จะตอบเพราะไม่ไม่ใช่เพราะอะไรนะ บางทีแบบอ่านแล้วมันเจอคอมเมนต์ที่แบบเราเราไม่ค่อยสบายใจอะไรเงี้ย ก็เลยเลี่ยงที่จะ ไม่ตอบดีกว่าไม่ไม่เข้ามาอ่านไม่ไม่ค่อยตอบอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากเจอแบบคอมเมนต์น่ารักน่ารักบ้างอะไรอย่างงี้พอให้มีกำลังใจในการแบบทำคลิปต่อไป อันนี้ก็เจอแต่คอมเมนต์แบบ <sighs> เนอะ เขาเรียกเยอะค่ะไม่ได้เยอะ ไม่ได้เยอะนะเออ แค่เราบอกสิ่งที่ต้องการของเราไป แค่นั้นเอง ไม่ได้เยอะเราคือเรามีสิทธิ์เลือกนะคะ ได้เราเลือกได้เราก็แบบบอกความต้องการของตัวเองไปก็แค่นั้น กำลังใจสู้ๆขอบคุณค่ะคุณสุรชัยวันนี้ไม่ออกไปวิ่งเหรอไม่ค่ะวันนี้มาเที่ยวมาพักผ่อนมาชิลๆแบบ อยากอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรกินเที่ยวแค่นั้นวันนี้ทำแค่นี้ค่ะไม่ออกกำลังกายไม่อะไรทั้งสิ้น คอมเมนต์ออกแนวสิบแปดใช่ คอมเมนต์ออกแนวสิบแปดทั้งที่บางคลิปอะมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรนะ ก็เลยรู้สึกว่าช่วงเนี้ยช่องตัวเองอะรู้สึกโดนปิดกั้น อืมช่องตัวเองอะรู้สึกโดนปิดกั้นเพราะหนึ่งแหละมันน่าจะเกิดมาจากคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ที่แบบสิบแปดบวกมันก็เลย กลายเป็นแบบว่าทำให้ช่องเราอะโดนปิดกั้นไปด้วยกั้นก็เลยแก้ปัญหาโดยการใครที่แบบมาคอมเมนต์แนวสิบแปดบวก กั้นบล็อกหมดเลย <chuckles> เออเพราะเราอะห้ามความคิดใครไม่ได้เพราะเราอะไปห้ามเขาให้แบบเฮ้ยอย่าเม้นอย่างนั้นอย่างนี้นะไม่ได้ก็เลยก้านก็เลยแก้ปัญหาด้วยการเข้ามาอ่านนะเข้ามาอ่านแต่อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาตอบอะค่ะเพราะช่วงนี้ก็แบบยุ่งๆก็เลยแก้ปัญหาด้วยการบล็อกเจอคนไหนที่ออกแนวแบบคอมเมนต์สิบแปดบวกหน่อยหื่นหน่อยอะไรเงี้ย ก็ บล็อกบล็อกบล็อกมันบล็อกง่ายมากเลยนะคะทุกคนก็คือก้านก็เลยแก้ปัญหาวิธีนี้เอาเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะแบบ ไป control คนอื่นได้อะก็เลยแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้ดีกว่า ประมาณนั้นค่ะสวยนะวันนี้สวยทุกวันค่ะ ก็เลยเดี๋ยวนี้ถ้าเจอคอมเมนต์แบบพวก สิบแปด บวกอะ คือบางทีอะเขาเห็นคนอื่นเม้นต์อะ แล้วเขาจะกลาย กลายเป็นคิดว่า เฮ้ย เราก็ เราก็เม้นได้นี่หว่า คนอื่นก็เม้นกัน อะไรเงี้ย ซึ่งเราขี้เกียจไปอธิบายไปตอบทุกคนว่า เฮ้ย ช่วยเม้นสุภาพเราหน่อยได้ไหม อะไรเงี้ย เรา เราไปเม้นทุกคนไม่ได้ เราก็เลยแก้ปัญหาด้วยการบล็อกค่ะ ถ้าเจอคอมเมนต์ หรือว่าถ้าใครแบบอยากแซวอยากหยอกแล้วออกแนว สิบแปด บวกเงี้ย อืม ก็บล็อกไป เพราะขี้เกียจอธิบายละ ก็คิด ก็คิดว่าแบบทัศนิ ทัศนคติของเรากับคนดูมันไม่ได้แบบเป็นทางแนวเดียวกันอะไรเงี้ย ก็เลือกที่จะบล็อกเลยดีกว่า ไม่ได้ตอบโต้อะไรละ หลังๆมา ในยูทูบไม่ระบุตัวตนคนเลยเม้นสิบแปดเยอะ แต่ในเฟซจะมีตัวตนเม้นสิบแปดเนาะ อืม ใน ในเฟซเดี๋ยวนี้ก็ ก็เยอะนะคะ ก็ค่อนข้างที่เยอะ ที่จะเยอะเหมือนกัน เพราะว่าก็อย่างที่บอกแหละ เขาเห็นคนทด้านหน้าอะ คอมเมนต์ได้นี่ แล้วเราก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร เขาก็จะแบบมาเม้นต์กัน เดี๋ยวเนี้ยเฟซ เฟซก็หนักเหมือนกัน แล้ว แล้วส่วนมากนะ คนที่แบบคอมเมนต์ สิบแปด แปด บวกในเมน ในเฟซนะ พอเราเข้าไปดูอย่างเงี้ย รูปโปรไฟล์อย่างเงี้ย ก็จะชอบเป็นแบบ ชอบพระแบบออกแนวพระออกแนวแบบธรรมะธัมโม ข้างนอก ข้างนอกดูแบบว่า เป็นคนธรรมะธัมโม แต่ในจิตใจลึกๆเขาอะ แล้วสิ่งที่เขาเม้นออกมา มันแบบกลายเป็นแนวแบบ สิบแปด บวกทั้งนั้นเลย เราตลกเนาะ ไม่ ข้างอะไร ช้าง หรอ เอออันเนี้ยไม่ได้คิดอะไรนะ เพราะไม่ได้เป็นแบบนั้น เนี่ยก็จะมีแบบคอมเมนต์แบบกวนประสาท คือ คือถ้ามันเป็น เออ แล้วพวกแบบกวนประสาทอีกพวกหนึ่งนะ ที่แบบรู้สึกว่าทำไปเพื่ออะไรอะไรเงี้ย อืม แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นแบบวิธีปลดทุกข์ของเขาก็ได้นะ โอ้ มันเป็น อาจจะเป็นความสุขเดียวของเขาที่ได้แบบเห็นเราโมโห เห็นเราแบบกดให้เราแบบ เฮ้ย ทำไมมึงพูดแบบนี้อะ อะไรอย่างเงี้ย เออ คนเรามันก็มีแบบหลายชนิดอะเนาะ ถามอายุได้ไหมครับ ถามได้ค่ะ แต่ไม่ตอบ <laughs> ถามได้นะคะ แต่ไม่ตอบ เจ็บ ตอนนี้ก็เราก็ต้องแบบว่า เริ่มแต่งหน้า เพราะจะไปทานข้าวเย็นแล้ว ทุกคนก็ดูการแต่งหน้าไปนะ ชีฟเอาจะห้าโมงแล้วนี่ เข้าใจนะครับทำเถอะอะไรที่เราสบายใจแต่ผมชอบทั้งสองบัดดี้น่ารักดีสุขภาพแข็งแรงมาก
สุขภาพแข็งแรง
ๆสุขภาพแข็งแรง อายุห้าสิบได้ยังครับโอ้เนี่ยเห็นไหมมาอีกละมาอีกละคอมเมนต์แบบนี้
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วห้าสิบแล้วนะห้าสิบได้ขนาดเนี้ยควรมาขอเคล็ดลับนะคะเรามีเคล็ดลับค่ะเดี๋ยวอีกสักหน่อยเดี๋ยวเราจะมาบอกเคล็ดลับทุกคนกันนะสิ่งที่กันแก่ของเรานะคะที่อายุห้าสิบเรายังได้ขนาดนี้เดี๋ยวก้ามาบอกเคล็ดลับนะ
ถึงแล้วค่ะห้าสิบ
อืม
ถึงแล้ว
ชอบกระต่ายพูดตรงดีมันเป็นคือเราสองคนน่ะทะเลาะกันเป็นเรื่องปกตินะ เมื่อกี้อ่ะไปร้านมัทฉะก็ทะเลาะกันจนเจ้าของร้านบอกว่าเดี๋ยวผมเพิ่มมะพร้าวให้ใหม่ค่ะเอาเสร็จแล้วเหรอ
ห้าสิบเสร็จแล้ว
เลือกเสื้อผ้าก่อน
ห้าสิบแล้ว
ห้าสิบยังแจ๋วอ่ะต้องบอกทุกคนว่าเดี๋ยวเรามาบอกเคล็ดลับว่าอะไรทำให้เราดูห้าสิบเรายังแข็งเด็กขนาดนี้ใส่ชุดไหนดีอะ
อ๋อ อุ้ยสายตาสั้นเหรอมองไม่เห็น
ไม่ใส่ชุดนี้ชุดนี้อยากไปใส่เออร์เบิล
มันซ้ำมันใส่แต่สีขาว
ใส่
มันเหมือนเดิม
ใส่ชุดนี้หรอแต่ว่าชุดนี้ก็จะไปแบบชิลไม่ได้เอาไปสองชุดดีกว่าแล้วอันนี้ไปเปลี่ยนอยู่ร้านชิลอันนี้ไปเปลี่ยนอยู่ร้านชิล
ผมติดตามจากชี้เป้าชุดในชีอินติ๊กต็อกอ๋อเธอไปเธอไปไอ้นี่เหรอ
ทุกคนว่าไงคะ อันนั้นกี่
อ๋อ
กี่ปะ
คนละคนนะคะ
หรือที่ที่ที่โพสต์ล่าสุดเหรอ TikTok ไม่มีนะ
แต่ต่ายชอบพูดเรื่องจริง
นี่ชุดนี้จะไปชิลวันนี้นะคะ
อุ้ยเกือบฉันเลือก
แล้วอันนี้ก็จะแบบ
เดรสสีนี้
อันนี้จะไปแบบทานข้าวเย็น
อ๋อมีอ๋อมีกลับเข้ามาอีกแล้วก็ออกมาอีกเหรอ
ไม่ก็เปลี่ยนอยู่ที่ร้านไง
ก็นึกว่า
เพราะวันนี้ใส่สีขาวไปแล้วจริงๆอ่ะจะใส่ชุดนี้แต่ว่าจะไปใส่ที่คาเฟ่พรุ่งนี้ดีกว่าร้านเออร์เบิลอุ๊ยไม่จะใส่เอ้าอ๋อชุดหมาอยู่อยู่ข้างล่างหรือว่าจะเป็นชุดนี้ดีพี่ใส่ไปกินข้าว
อืมไม่เป็นไรเราทีมลายดอก
เห็นไหม แต่ละวันก็จะอยู่อย่างนี้อ่ะเอาชุดไหนดีพี่ช่วยเลือกหน่อย
เอาชุดสีชมพูก็ได้
ชมพูเหรอมันเพิ่งใส่ไปเองแล้วแกจะให้ฉันเลือกทำไม
เออสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ไม่ไลฟ์ช่องตัวเอง กระต่ายเบรกเก่งยังเบรกเบรกอะไรคะ เบรกอะไรคะแซวกันเฉยๆค่ะแซวกันเล่นเฉยๆไม่ได้ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันจริงจัง ตอนนี้เราไลฟ์รอเขาเฉยๆนะคะเพราะว่าเขาไปเปลี่ยนชุดอยู่ค่ะ นี่ก็กินมะพร้าวเผาค่ะ อย่าจ้องนานนะจ้องอะไรคะ จ้องหน้าจอเหรอคะเป็นคนสายตาสั้นเบาเล่าได้บอผู้สาวเว้าได้อยู่จ้าเว้าได้อยู่จ้าเป็นคนอีสานนี่แหละจ้าถ้าถ้าถ้าใครถามว่าคนอีสานบอกะคนอีสานบ่ได้บ่ได้โกรธบ่ได้อิหยังเด้อจ้าก็มันก็เป็นเรื่องจริง ไม่ได้ไปไหนกันเหรอคะเนี่ยวันนี้ได้เลยได้มานั่งดูอ่าเขาเรียก <laughs> ไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดทางทาง YouTube ของคุณก้านตองนะคะของเรา <laughs> ไม่ได้ไลฟ์เลยค่ะช่วงนี้ช่วงนี้ YouTube รู้สึกว่ายอดวิวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะอันนี้ขออนุญาตกินไปคุยไปนะคะอืมขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะของเราแล้วของเราทั้งสองคนนะคะขอบคุณขอบคุณมากๆนะคะช่วงนี้ก็ยังทำคลิปอยู่เรื่อยๆค่ะ ไม่เมื่อยโอ้โหมันเกินไป
เอ้า
มันเกินไป
มันเป็นชุดของมันเอง
โอ้ยเดี๋ยวมันบินหรอก
บินไปไหนอ่ะ
อืม
ไปหาเธอได้ปะ
อืมเห็นไหมทุกคนเมื่อกี้นี้เกือบแล้วเห็นไหมเห็นไหมมันจะชนหน้าฉันอยู่แล้วเนี่ยเอออืม
เราต้องไปทานข้าวแล้วค่ะ
<laughs> ไม่ต้องสับสนแล้วค่ะ
อะไรนะ
ไม่ต้องเขาบอกว่าผมสับสนเลยว่าผมจะไปช่องทางไหนดี <laughs> ไปช่องทางไหนก็ยังไม่ได้ค่ะตอนนี้
นี่ ไปช่องทางไหนหมายความว่าก็อยู่ตรงนี้จะไปไหน
<laughs> อืม
แต่เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวแล้วค่ะ
มะพร้าวเผาอร่อยมากพรุ่งนี้ต้องซื้อกลับบ้าน
จริงเหรอ ว้าวเราได้บอกผู้สาว
บอกแล้ว
เว้าแล้วบ่
อืม
บ่แม่นภาษาลาวอันนี้ภาษาอีสานถ้าภาษาลาว
บอกแล้ว
ถ้าภาษาลาวก็สิเป็นอั่น
โอ้
สำบายดี
โดย
โดยภาษาลาวก็สิเป็นจั่งซี้ถ้าภาษาลาวสิเป็นจั่งซี้แต่ถ้าภาษาถ้าภาษาอีสานมันสิเป็นจั่งซี้ มันจะคนละสำเนียงนะคะภาษาลาวกับภาษาอีสาน
ภาษาลาวเขาจะออกหวานๆหน่อยนะพูดแบบหวานๆไม่ไม่ห้วนๆสั้นๆแบบอัน
อืม แม่นอยู่บ่
ลาวอุดรบอ่
บ
ไม่จริงๆเขาพูดดีพอตอนไปโรงแรมอ่ะเขาพูดดีมากพนักงานหรือแบบต้อนรับอย่างนั้น
เหรอ อืม
จริง
เออก็ต้องขอลา หกพันแปดร้อย ท่านไว้ณตรงนี้นะคะ
ๆ
เพราะว่า
<laughs> เฮ้ยทำไมสวยจังเลย
ได้เวลาแบบ
สวยมาก
ทานอาหารเย็นแล้วเอาใช้ฟิลเตอร์ค่ะ
เอาเหรอ
มันมีฟิลเตอร์นะคะ
อุ้ยเหรอ
อืม ฮัลโหลน่ารักทั้งคู่เลย ไปไวจัง โอ้ไลฟ์มาครึ่งชั่วโมงแล้วนะ คุณคุณเจมส์ชแนลเพิ่งเข้ามาเอง เราไลฟ์เป็นครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ คุณเส้นทางประชาธิปไตยสองห้าหกเจ็ด เพิ่งมาแหมกะเจ้ามาช้าก็สิให้ว่าจั่งใดเนาะกะเจ้ามาช้าเองเขาไลฟ์เป็นครึ่งชั่วโมงแล้วเจ้าหัวแต่สิมาก็จักสิให้ว่าจั่งใดถ้าไลฟ์อีกฟ้าฝนมันก็สิปิดแล้วนี่มันค่ำแล้วฮอดเวลากินข้าวแลงแล้ว ฮัลโหล เดี๋ยวไปแล้วนะคะ